เอาข้าวใส่ตะแกรงแล้วยังไงต่อ
Goreng yuk, udah
เอาลงไปทอด
nasi goreng yang
แล้วก็ยกขึ้น
Nah, berhubung di rumah
แล้วก็ลงไปทอด แล้วก็ยกขึ้น แล้วก็ลงไปทอด
Goreng kayak gini aku
เพื่อ <laughs> แล้วก็เอากุ้งแห้งมา กุ้งแห้งมาแล้วยังไงต่อ เอาใบตองใส่จานมา แล้วก็เอากุ้งแห้งมาเรียงกันเป็นแถวแบบนี้ โอ้โห เรียงกันจนสวยเลยนะเนี่ย ผมว่าเขาต้องไปทำอะไรแน่นอนเลยแบบนี้
Susun ada dua belas.
จริงๆแล้วก็
Nah,
เอาที่กรองไข่ไก่มาใส่กุ้งแห้ง แล้วก็เทลงไปในแก้ว
Tangan kayak gini
ทำไมมึงไม่เอาไปใส่ในแก้วทีเดียวเลยวะ ตอนแรกอ่ะ เออ แล้วก็เอาผักกาด
Istri dari B K-nya papa mertua.
มาล้างน้ำแข็ง
Tinggal kita cuci bersih aja
เอาน้ำแข็งมาถู แล้วก็เสร็จแล้ว
bukain kalau
เอาแหนบ
pakai dicat guys. Tapi
มาแกะผักกาด
jadi aku mau langsung
คิดเอา อืม แล้วก็เอาไม้มาเสียบ เสียบปุ๊บแล้วยังไงต่อ คือไอ้ที่เสียบอ่ะ มึงไม่จำเป็นต้องเสียบอ่ะ เอาจริง แล้วก็เอาช้อนมาตัก
Robek, kemudian
มันราดบนอะไรวะเนี่ย
kemudian tinggal keluarin
ครกป่ะอาจจะเป็นคล้ายๆครกเหมือนบ้านเรานะครับ แล้วก็ใส่หอมแดงลงไป
air panas
แล้วก็เติมน้ำ น่าจะเป็นน้ำร้อนหรือน้ำอะไร
lepasin
แล้วก็เอามาปอกเปลือก
guys. Nah, ini tuh tips
ปอกเปลือกเสร็จก็ได้มาเป็นแบบนี้ อ่า แล้วยังไงต่อ
daun pisang, kemudian
เอาใบตองมาวางลง แล้วก็เอาพวก
kemiri, kemudian
อะไรวะ หอมกระเทียม แล้วก็อะไรต่างๆนะมาใส่ในใบตอง แล้วก็เย็บด้วย
Karena di sini aku lanjut
อะไรอะ เมื่อกี้
biar lebih
ใช่ครับ ถูกต้อง นั่นก็คือไม้จิ้มฟัน แล้วก็เอากุ้งแห้ง
kita sangrai aja
มาผัดมาคั่ว
tinggal
ให้แห้งอีกครั้งหนึ่ง นั่นเป็นกุ้งแห้งแล้วนะ แล้วคั่วให้แห้งอีก แล้วก็เอามาบด
apa namanya?
ในครก
Ini tinggal kita ulek aja sampai halus.
นี่ ใบพายมันก็ยังใช้เหมือนเดิม <laughs> แล้วก็บดไม่ถึงกับละเอียดมากนะครับทุกคน แล้วก็ยังไงต่อ ถอดออกมาแล้ว
Kita keluarin perbumbuannya dari bungkusan daun pisang, kemudian
เอ้า แล้วมึงเอาไปใส่ในใบตองทำไม
berwarna, jadi aku
เพื่อ
pakai susu aja.
โอ้โห นี่ใส่น้ำผ่านที่กรอง คิดเอา
Kayak gini.
ที่กรองอ่ะ มันใช้กรองแป้ง หรือกรองอะไรที่
Masak
แบบให้มันเนียนอ่ะ อันนี้กรองน้ำ อืม นี่ใช้กลวย กลวยมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
kemudian
<laughs> นี่ใบพายคู่ใจ
bumbu nasi
แล้วเดี๋ยวผมว่าน่าจะมีช้อนคู่กาย
Kalau udah
<laughs> เอาข้าวมาตอกไข่ลงไป ยังไงต่อ อู้เป็นไข่แฝดด้วยนะ นี่ แล้วก็มาขยำขยำเสร็จวางกระทะ วางกระทะราดน้ำมัน ราดน้ำมันเสร็จใส่อะไรไม่รู้ลงไปนะครับ แล้วก็เอาข้าวที่ไปทอดจากตอนแรกเลยนะ ไม่รู้ไปทอดเพื่อ แล้วก็เอามาผัดกัน แล้วก็ โอ้โห หนักเลยทีนี้หนักกว่าช้อนเป็นรูอีก มันใช้ตะเกียบเพื่อที่จะคีบวัตถุไม่ใช่ เพื่อที่จะคีบไอ้เครื่องปรุงนะ เมื่อกี้เห็นไหม โอ๊ยปวดหัวว่ะ แล้วก็นี่ผัดเสร็จจะได้หน้าตาแบบนี้ เอาจริงๆคือคลิปนี้ มึงเอาตะเกียบมาเพื่อ <laughs> เอาตะเกียบมาตวงด้วย พยายามคีบอะโอ้โห นับถือความพยายามมึงจริงๆ โอ้โห ยอมแล้ว ผมขอคารวะ